เดี๋ยวคุยแผนนิดนึง โอ้โห เจอ nonfarm เข้าไปหนักหน่วงเลย เอ่อทีนี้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 กราฟกราฟกราฟ day กราฟ day ของทองคำเนี่ย เราเห็นเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยสัญญาณมัน oversold เห็นไหมสัญญาณมัน oversold oversold แล้วก็เกิดเกิดเกิดอะไรฮะ เกิด hidden ของของใน Sto เนี่ย เกิด hidden ของใน Sto คือเทียบเทียบ ถ้าเทียบถ้ามองว่าตรงนี้มันคือหนึ่งสองใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็นสามตัวเนี้ยลงมาสี่นะพอลงมาสี่ชุดเนี้ยมันมี หนึ่งมันมีมันมีสัญญาณของ hidden bull hidden bull ตรงนี้ hidden bull ตรงนี้ อ่า hidden bull ตรงนี้นี่ hidden bull ตรงนี้เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยมันมีการค้างดีดหนึ่งรอบ แต่การค้างดีดหนึ่งรอบชุดเนี้ย Sto เริ่มจะใกล้ๆจะ overbought แล้วเห็นไหม การค้างดีดตรงเนี้ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นมาแค่แค่เนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็อาจจะ อาจจะลุอาจจะร่วงต่อเลย เออก็เลยมุมมองว่าเฮ้ยถ้ามันจะค้างดีดชุดนี้มีโอกาสที่มันจะขึ้นมาเล่นแค่เท่าไหร่ฮะเล่นแค่ประมาณไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ให้มองเป็นมุมมองของ ซิกแซกไว้ อาจจะขึ้นมาแค่ตรงนี้ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดศูนย์สาม ตรงนี้โดยประมาณ ถ้าสัญญาณตรงนี้ overbought อ่ะ overbought ชุดนี้ แล้วก็ถ้าเทียบหัวนี้หัวนี้ลงมา เกิดสัญญาณของ hidden bear ถ้าเกิดสัญญาณของ hidden bear อีก ทีเนี้ยเราเช็คเราเช็คชุดนี้เลยว่ามันมีการวิ่งครบคลื่นย่อยหรือยัง อ่ะลองไปดู time frame day อันนี้อันนี้ time frame day เนาะ time frame day เท่ากับว่าอะไรฮะ เท่ากับว่าค้างดีดหนึ่งรอบ อ่า time frame day เท่ากับค้างดีดหนึ่งรอบ คราวนี้ไปดู time frame สี่ชั่วโมง อ่าสี่ชั่วโมงเห็นอะไร เฮ้สี่ชั่วโมงเห็นไหมเห็นเหมือนจะเห็นเป็นสัญญาณของ ของ นี่ เนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ย เหมือนจะโอเหมือนจะโอเหมือนกำลังจะ overbought แต่ว่าชุดนี้ถ้าเรามองที่ที่ที่เราไล่ที่ที่ผมไล่มาก็คือถ้ามองว่าไอ้ชุดนี้คือ impulse ลงมาเป็นหนึ่งสองใช่ไหมแล้วก็สามตรงเนี้ยเป็นซิกแซกของสี่แล้วตรงเนี้ย ถ้าจบตรงนี้เลยก็คือมันได้ดีกรีหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วล่ะตรงเนี้ยถ้าเทียบกับ wave หนึ่งตรงนี้ก็คือมองว่าห้าจบตรงนี้แล้วตอนนี้ตอนเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอเนี้ยมี overlap หัวสี่ตรงเนี้ยจบแล้ว จบแล้วคราวนี้คำว่าจบแล้วหมายถึงว่าอะไร ตรงเนี้ยเข้า cycle ใหม่ อ่าตรงนี้ตรงเนี้ยเข้า cycle ใหม่ และการเข้า cycle ใหม่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่อะไรฮะอาจจะเป็นเพียงแค่ A อ่าอันนี้อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าจบเลยฮะจบ A แล้วการ rebound ชุดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ขา A แล้วอาจจะย่อ B แล้วก็ rebound C อ่าอาจจะไปถึงเป้าตรงเนี้ย ขา C ตรงนี้เพื่อจบอะไรเพื่อจบ B แล้วก็ชุดนี้แหละ ค่อยลง C เออนี่ไอเดียไอเดียประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ แต่ว่า คือณตอนนี้เห็นไหม time frame ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย สัญญาณมัน overbought แล้วสัญญาณมันเกือบจะ overbought แล้ว ซึ่งมีโอกาสที่ที่อะไรฮะ มีโอกาสที่มันจะมันจะร่วงไม่ใช่อะไร <laughs> มีโอกาสที่มันจะร่วงต่อ เออ มีโอกาสที่มันจะร่วงต่อทีนี้ ทีนี้เรามันต้องมาเช็คดูชุดนี้แล้วล่ะ เช็คดูชุดนี้แล้วล่ะว่า ไอ้ตอนนี้ไอ้หัวขาขึ้นชุดเนี้ย เป้าเป้าขาขึ้นของชุดแรกเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อ่า เป้าขาขึ้นของชุดแรกมันอยู่ตรงไหน อย่างน้อยถ้าเล่นสุดทางก็คือ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่เรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เนี่ยหัวขาขึ้นคือตรงนี้ดังนั้นไอ้หัวขาลงของชุดเนี้ยโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะมันมีการเบรกชุดนี้ไปแล้ว ถ้ามีการเบรกหัวสี่ตรงนี้อีกก็คือจบแล้ว ตรงชุดชุดเนี้ย confirm ว่าจบแล้ว อ่า หัวสี่คือเท่าไหร่ หัวสี่คือตรงนี้ เห็นไหมพอดีเป๊ะเลย นี่ตรงนี้ อ่า นี่ประมาณนี้ เท่าไหร่นะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่จุดแปดหนึ่ง ตรงนี้เท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่จุดเก้าเจ็ด เห็นไหม เกินละ แสดงว่าชุดนี้จบไปแล้ว เนี่ย ถ้าใครติด short อยู่ตรงเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะโดนลากได้ เนี่ย ถ้าใครยังติด sell อยู่หรือติด short อยู่แถวโซนเนี้ย มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหาข้างบนก่อน แล้วก็ค่อยย่อพักตัว อ่ะ นี่มุมมองตอนนี้ก็คือมองว่าไอ้ตรงเนี้ยจบแล้ว ขา A จบตรงนี้แล้ว ไอ้ชุดเนี้ยกำลังขึ้นขาเลยฮะ A น้อย แล้วก็เพื่อลง B น้อย แล้วก็เพื่อเพื่อขึ้น C น้อย ให้จบขา B ประมาณนี้ ทีนี้เรา นี่ที่สี่ นี่สี่ชั่วโมง ทีนี้เราไปย่อยดู time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นอะไร อ่า เราเห็นรอบแล้ว เห็นรอบของอะไรฮะ เห็นรอบของ เห็นรอบของ อาร์ เอส ไอ overbought เห็นไหม overbought เห็นไหม ลงมา oversold ลงมา oversold ขึ้นมา overbought ขึ้นมา overbought กราฟเท่าไหร่ break high แสดงว่าอะไร เดี๋ยวมันจะมีการค้างย่อหนึ่งรอบ ถ้าการค้างย่อของชุด อาร์ เอส ไอ ชุดนี้ ลงมา แล้วก็แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ลงมา oversold ลงมา oversold กราฟยก low เดี๋ยวมันจะดักดีด new high อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมมองตอนนี้คือมองว่าอะไร มองว่าไอ้ขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ขา A น้อย แล้วเดี๋ยวมันจะลงมาขา B น้อย อ่า ถ้าขา B น้อย ทีนี้เราต้องมาเช็คตรงชุดนี้แหละว่ามันขึ้นไปถึงเป้าหรือยัง อ่ะ มาดูเลย เช็คจากรอบนี้ นี่เช็คจากรอบนี้ อ่ะดู หนึ่ง เช็ครอบนี้ฟืดจะเห็น เห็นไหม อันนี้แตะไหม อ่ะ น่าจะ ฟืด ฟืด อ่ะ หัวขาขึ้นอยู่ตรงนี้ ย่อมาตรงนี้ นี่หัวขาขึ้นคือชุดนี้ คือชุดนี้ ชุดนี้ของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ คือชุดนี้ แล้วก็ขึ้นมา overbought ขึ้นมา overbought อ่า มีโอกาสที่จะเล่นเป็นอะไรฮะ เล่นเป็น A B C X A B C อย่างนี้ได้ ขึ้นเป็น non ของขา A ถ้าขึ้นเป็น non ของขา A เป็นอะไรฮะ เป้าการขึ้นก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น ซิกแซก แต่อันเนี้ยชุดแรกอะมันเป็นน่าจะเป็น ชุดแรกน่าจะเป็นอะไร ชุดแรกน่าจะเป็น flat ไหม เล่น ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด น่าจะเล่น เล่น น่าจะเล่น normal flat แต่ normal flat มัน มันลึกเกินไป อืม น่าจะเล่นเป็นนี่นะเป็น A B C แล้วก็ X แล้วก็ A B C น่าจะเล่นทรงเดียวกันเดี๋ยวดูเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิ เป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงไหม อ่าเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ตอนนี้มันมาถึงเป้าเป้าแรกก็คือที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้ อ่าเนี่ยก็คือสองโซนเนี่ยอาจจะชนแล้วร่วงทีนี้ไอไอการชนแล้วร่วงชุดเนี้ยเราต้องเราต้องหาสัญญาณหาสัญญาณกลับตัวแถวๆนี้ นั้นไปย่อยดู time frame สิบห้านาที ย่อยดู time frame สิบห้านาทีเอาสามสิบนาทีแล้วกัน ก็จะเห็นสวิงชัดอยู่อ่านี่ได้แล้ว นะสามสิบนาทีนะ สามสิบนาทีหนึ่งเช็คเลย อ่ะรอบ Sto อ่ะรอบ ไอ เอส ไอ อ่าอ่ายังไม่มียังไม่มี oversold แสดงว่าเล่นกับรอบ Sto หนึ่งเช็คเลย ขึ้นมาหนึ่งรอบนี่ตรงนี้ปื๊ดขึ้นมาหนึ่งรอบตรงนี้ อ่าลงมาลงมาอ่าลงมา Sto ยก low ขึ้นไปรอบนี้ไม่มี new high ค้างย่อลงมาอีก ลงมาย่ออีกปื๊ดเนี่ย ยก low เทียบชุดนี้แสดงว่าไอ้ก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกัน อ่านี่ก้อนนี้ก้อนนี้คือก้อนเดียวกัน อ่ามองเป็น A B ดังนั้นหัวขาขึ้นคือตรงนี้ อ่ะแล้วก็ขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไปตรงนี้เออขึ้นไปตรงนี้แล้วก็อะไรค้างย่อ อ่ะย่อลงมา ยก low ค้างดีด ดีด ทำ higher high ค้างย่อค้างย่อลงมา ยก low อีกค้างดีด อ่าค้างดีดอีกพอชุดนี้พอชุดนี้เดี๋ยวนี้ นี่นะนี่หนึ่งชุดแล้วนะ นี่หนึ่งชุดแล้วนะ นะ แล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นหัวหัวหัวนี้ก็น่าจะเป็นหัวนี้ก็น่าจะได้ แต่ให้มองให้ให้มองหัวหัวล่างสุดไว้ก่อนก็คือหัวนี้ กับหัวนี้ นี่หัวนี้กับหัวนี้หัวนี้ก็นับได้นะขึ้นเป็นหาเพื่อหาเป้าข้างบนก็ได้ เอ่อ overbought อ่าชุดนี้มีมีสัญญาณของอะไรฮะนี่นี่นี่ชุดนี้เป็นสัญญาณของ hidden bear เอ้ยของ bear div เห็นไหมเกิดการย่อตัวของอิทธิพลของ bear div แล้วก็กราฟหลุด low อ๋อนี่อ่าอันนี้อ๋ออ๋อต้องเทียบชุดนี้ ค้างดีดพอค้างดีดชุดนี้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่ตรงนี้ โอ overbought overbought เห็นไหมกราฟไม่ผ่าน ไม่ผ่าน high ค้างย่อ ย่อชุดนี้ไม่แตะนะย่อชุดนี้ยังไม่แตะนะ ขึ้นไป high เนี่ยแสดงว่าไอ้ชุดเนี้ยเป็นชุดเดียวกัน เนี่ยทำ high ใหม่ ชุดนี้คือทำ high ใหม่ แสดงว่าชุดนี้มีโอกาสที่มันจะค้างย่ออีกหนึ่งรอบ แต่การค้างย่อชุดนี้ต้องรอดูว่า time frame สามสิบ นาที oversold ถ้า time frame สามสิบ นาที oversold แล้วไม่หลุดตรงนี้ ห หนึ่งเจ็ดหกแปด มันจะค้างดีดอีกรอบหนึ่งทีนี้ต้องมาเช็คว่าไอ้การค้างดีดจุดเนี้ย ถ้ามันดีดเสร็จปุ๊บทำ over ทำ overbought ทำ overbought หรือ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ overbought แล้ว แต่ถ้า อาร์ เอส ไอ รอบเนี้ยมันไม่มันไม่มันไม่ทำ high ใหม่ มันเกิดสัญญาณของ bearish มันเกิดสัญญาณของ bearish ที่ Sto มีโอกาสที่ไอ้ชุดเนี้ยจะเป็นหัวขาลงเพื่อจบเพื่อจบอะไรฮะ เพื่อไอ้ข้างบนเนี่ยจบ A น้อย แล้วก็เตรียมที่จะลง B น้อย อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวัดเป้าเลย วัดเป้าขาขึ้นชุดนี้ว่ามันขึ้นได้เท่าไหร่ อ่ะเป้าขาขึ้นของชุดนี้ อ่ะหนึ่งเจ็ดเก้าแปดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดมาเมื่อกี้แหละก็คือแล้วก็เป้าสูงสุดของมันก็คือสุดทางอยู่ที่หนึ่งแปดศูนย์หก อ่ะนี่คือนี่คือเป้าหัวขาลงชุด หัวขาขึ้นชุดแรกเอาหัวขาขึ้นชุดที่สองอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะสีส้ม ตรงไหนที่เป็นคลัสเตอร์กันให้ให้ให้มองตรงนั้นเป็นจุดที่มีนัยยะ อ่ะเนี่ยเมื่อตอน เอ่อ อ่านี่นี่ตรงนี้ เออนี่ตรงนี้ เนี่ยแนวสองหกเอ็ดจุดแปดก็คือแนวที่บอกว่าให้ให้ยิง sell เมื่อตอนเย็นนี่ นี่ อ่ะก็ถึงปุ๊บแล้วก็ร่วงเห็นไหมร่วงลงมาถึงตรงนี้ แล้วก็ค้างดีดเห็นไหมยก low ค้างดีดปึ้ง ทำ new high ทีนี้เป้าขาขึ้นของชุดนี้เลยมองว่า เนี่ยมันน่าจะมาเล่นแถวๆนี้ อ่า เป้าแรกเลยอีกเป้าหนึ่งก็คือตรงนี้เลย ส่วนตัวมองข้างบน หนึ่งแปดศูนย์สามถึงหนึ่งแปดศูนย์หกโดยประมาณ คือถ้าชนตรงเนี้ยยังไงก็ร่วง อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้อ่ะถ้าถ้าเราเช็คหัวชุดนี้ หัวชุดนี้ไม่น่าไม่น่าจะ เดี๋ยวนะ ได้ไหม เออ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะมันไม่แตะ ชุดนี้มันเป็น bearish ชุดนี้มันเป็น bearish เนี่ย ชุดนี้มันเป็น bearish ใช้ใช้หัว ใช้หัวนี้ไม่ได้ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแผน แผนคือมองว่าเนี่ยมันกำลังมันกำลังย่อตัว มีโอกาสที่มันจะจบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลย แล้วก็จะย่อตัวหนึ่ง oversold ถ้าหนึ่ง oversold ของ time frame สามสิบ นาที ไม่หลุด หนึ่งเจ็ดหกแปด โอเค มันจะ rebound ต่ออีกขาหนึ่งทีนี้ต้องมาดูว่าไอการ rebound เนี่ยไอการ rebound ของ หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเนี่ยไอชุดจาก หนึ่งเจ็ดหก เนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ย มันมี new high สูงกว่านี้ไหม ถ้าไม่มี new high สูงกว่านี้ เตรียมตัวเลย เดี๋ยวมันจะย่อ มันจะย่อแล้ว มันจะกลายเป็น ชุดที่ขึ้นไปทั้งหมดตอนเนี้ย มองเป็นอะไรฮะ มองเป็น มองเป็น non ชุดแรกคือ non ชุดแรกคือ non อย่างงี้ A B C X A B C จบตรงนี้ และชุดนี้เตรียมตัวที่จะลง อาจจะลงเป็น A แล้วก็ย่อ B แล้วก็ลงมา C แต่ขา C ตรงเนี้ยเต็มที่คือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ non ทั้งชุด เนี่ยของ non ชุดนี้ทั้งชุด อ่าหลังจากจบตรงนี้เสร็จมันก็จะ rebound ขา C อีกขาหนึ่ง อ่าซึ่งต้องดูว่าไอ้ C ตรงเนี้ยไอ้ขา B ที่ลงมาตรงเนี้ยเป็น B ในรูปแบบไหน ถ้า B ในรูปแบบ flat อ่ามีโอกาสที่ขา C จะเล่นที่ ร้อยสามสิบแปดจุดสอง แต่ถ้าลงมาแต่ว่าถ้า C ลงมาเล่นแบบ ซิกแซกก็คือลงมาเล่นแค่ประมาณไม่เกินไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ระวังว่าไอ้ชุดเนี้ยจะเด้งแรง อ่าไอ้ขา C ที่ที่จะขึ้นไปเนี่ยอาจจะเด้งแรง อ่าประมาณนี้ไอเดียไอเดียการเทรดก็ประมาณนี้ เออ คิดว่าคิดว่าตอนเนี้ย ถามว่าย่อย่อ buy อ่ะน่าจะได้เปรียบกว่า น่าจะได้เปรียบกว่า แต่ว่าถ้าส่งตอนนี้นะ คือเต็มที่ถ้ามันขึ้นไปก็คือมองว่าไปไปได้ถึงแค่หนึ่งแปดศูนย์สามถึงหนึ่งแปดศูนย์หก แค่นี้ อ่าถ้าจะไป short ถ้าเล่นโซนนั้นโอเค คุ้มปลอดภัย อ่าเพราะว่า stop loss stop loss ตรงนี้มันจะตื้น แต่ว่าถ้าเราไล่ราคาลงมาตอนเนี้ย มองดูชุด oversold ของชุดนี้ก่อนของ time frame สามสิบ นาที ถ้ามีการยก low สูงกว่าตรงนี้ โอเคเลย ยิงขึ้นไปได้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าตรงนี้ลงมา oversold ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ลงมาทำ hidden เมื่อเทียบกับลูกนี้ ลูกนี้ไม่นับนะ เพราะมันมันไม่แตะ oversold ให้นับลูกนี้ ถ้ามันลงมาแตะแบบนี้ แล้วทำเป็น hidden โอเค ยิงยิง buy ขึ้นไปเลย เผลอๆมีโอกาสขึ้นไปหา หนึ่งแปดศูนย์สาม กับ หนึ่งแปดศูนย์หก แผนก็ประมาณนี้ฮะ เออ เอาไว้เป็นไอเดียในการเทรดเนาะสำหรับคืนนี้ที่ที่หนักหน่วงเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ